โหลคนที่อยู่บนหลังคาให้ทับอีให้ใช้อีโม เดี๋ยวแม่งหล่นจริง
มันเจ็บจริงมันเจ็บจริง
เออเจ็บจริง ไม่ใช่กูเอาไว้จริงไม่เจ็บจริง ประสบการณ์โดยตรง ตรงพัดรถ
ฮัลโหลอันนี้ไปเลยเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ดับแล้ว
โอเค
มีแค่นี้เหรอ
เทคนิคโคตรน้อยอ่ะ
เมื่อวานโคตรเยอะ มาร้องกันทั่ว
ไอ้ปืนไหนปืน มึงมาพี่มันแอบอยู่ พวกเราเปล่าพวกเราเปล่า พวกเราพี่ชายพวกเรา
แรงอยู่อ่ะคันเนี้ย
โอ้ยมัน
ไหนวะ
ฮัลโหลมากันยัง
รถเมล์กำลังไปรถเมล์กำลังไป
ได้รออยู่เร็วๆเลยนะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่
กูถ่ายสเก็ตจะถึงถ้ากูถ่ายสเก็ตนะ
เฮ้ยอย่าเตะกันดิ
โอเคเห็นแล้ว
เลยข้างบนข้างบนดีๆครับข้างบนดีๆนะข้างบนนะ
รีบมาเลยบอกเพื่อนเลยรวมเลย
มาเลยเพื่อน
ก็เล่นแบบเมื่อวานอ่ะเล่นแบบเมื่อวานที่บอกไว้ก็คือเล่นแนวเดิม
น้ำมันจะหมดเหรอ
เดี๋ยวผมกับปืนจะเข้าที่
น้ำมันหมดเหรอ
ไม้เข้าก่อนหมัดเข้าสอง
ขับเลย
แล้วครูบาครับเราใช้อะไรกัน
แชร์แรงก็เล่นพวก
ปัดไง
ตัดเอาตัดเอาตัดหลัง
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่อยู่กับดอมกี่คนอ่ะ
ไม่น่าถึงแล้วน่ะ
เออรถบัสโคตรช้าแล้วมันจะหมดเหรอ
น้ำมันจะหมดบอร์ดไปดีกว่าไหมถ่ายส
ว่าตายไม่เอา
สเก็ตบอร์ดโคตรไว
ไวจริงแต่ไม่รับประกันว่าจะถึงไหม
ไอ้ลงมีถังน้ำมันอยู่เดี๋ยวจัดให้ลง
คนขับชื่ออะไรอ่ะ
ยึด
แอดดึงถังน้ำมันหายหมดเลยสเก็ตไปเองไปสเก็ตไปดีกว่าพวกวัยรุ่นสเก็ตบอร์ด
เรื่องบอร์ด
One hour later.
ขับชื่อตองคนขับตองครับตอง ขึ้นมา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 เร็ว
ยกไอ้นู้นได้ไหม
เร็วๆดิเร็วๆดิเร็วๆดิ
เร็ว เออ เอา เร็วๆไอ้เหี้ย
โอ้ยล้ำอีก
เร็วๆน้องถือว่าพี่ขอ
ไปลำจังวะ
พี่เดฟจัดการอะไรพี่เดฟ รู้สึกตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลย
รอไข่เจียวก่อนเลยน้องเอ้ยเพื่อน
มีแค่นี้ใช่ มีแค่รถเมล์แค่นี้ใช่
ที่เหลืออยู่นี่หมด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปนึงไปนึงไปนึง
ที่เหลืออยู่กับดอมแล้วใช่ปะ
ใช่อยู่เราอยู่
นายกกำลังพาไปครับ
ไหนนายก
ไอตองครับไอตองขี่ไอตองขี่
กำลังพาปวาไปพี่ใจเย็น
ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้
เพื่อนนี่หว่า
เสียงชน
ๆเออจอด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 
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปขึ้นรถไป ตัวตึงกูเล็กน้อง
ตัวมองมาลังเอง
จะโตทำไมแค่นี้มันก็อยู่ก็ได้
ไปตามทางเลยนะ
มันมีกันใช้มันมีกันใช้เก็บปะ
เอาอะไรอ่ะ กัญชา
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
แต่ถ้าเมืองบูมมากกว่านี้เขาน่าจะเข้ามา แต่ขอให้บูมเถอะ
ไปกระท่อม
อะไรนะ กระท่อม
ใช่ใช่มันมีไหม
เอ็งรู้จักเหรอเป็นยังไง
จาก
เป็นยังไงวะน้อง
สี่คิงอะพี่
ใส่เลือดก็มีใส่เลือดก็มีใส่เลือดก็มี
ยีใบแล้วก็เอาไปต้มอะพี่
นี่รู้มา
มันต้องใช้อะไรบ้าง
ต้องใช้ฝาแดงอะไรเงี้ยป่ะพี่
ใช้หม้อด้วย
เอาให้มันหวานฉ่ำอะพี่
ใช่เหรอมันขวดละกี่บาทวะไอ้
ผมไม่รู้ว่าพี่ผมไม่เคย
1 hour later.
เต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยเทคนิคโคตรเยอะ
ใหญ่ตรงไหนวะ
เทคนิคโคตรเยอะ
เบิร์ด
เยอะจริงแต่ฝีมือไม่
อ่ะ เริ่มแล้วเหรอ
ฟังกันด้วยนะฟังกันด้วยนะฟังกันด้วยนะ
ตองเข้าวอลตองเตรียมสั่งนะตองเดินกับผมก็ได้
อะไรนะ
พี่แผน
ตองเข้าวอลเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามันวุ่นวายก็เตรียมตัวบอกเขาด้วย
โอเคโอเค
ปั๊มเริ่ม
ว่า
ว่าแผนอ่ะแผนอ่ะ
ตองจะบอกว่า
บอกแม่งดิ
คือเหมือนหมัด
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้โห
หมัดเข้าก่อน
เปิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วบอกให้เล่นฟังกันทำไมไปทำงั้นน่ะ
ฟังอยู่
ระวังระวังอันนี้ด้วย
เพื่อนโดน
อย่าเพิ่งไปเล่นตามเขาอย่าเพิ่งไปเล่นตามเขา
ปล่อยนะไอ้ที่นั่นปล่อยนะ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
นั่นแก๊สอะไรแก๊สไฟหรือแก๊สน้ำตา
ตาแก๊ส
น่าจะเป็นแก๊สน้ำตา
ไม่เล่นไม่เล่น
แก๊สไฟแก๊สไฟ
อย่าเข้าใกล้แก๊สน้ำตา นายกไอ้
มันเป็นอะไรปะ
มันเลือดลดเลือดลดแก๊สน้ำตา
แล้วมันเฟี้ยงทำไมอ่ะ
ระเบิดควันเอาระเบิดควันเอาอย่าเข้าใกล้
คนไหนหมัดมั่งอ่ะคนไหนหมัดมั่ง
ผมมัดอ่ะผมมัด
ขอไอ้ซุน
โอเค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 
เดี๋ยวคนที่เข้าไปถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เอาเลยถอยเลย เดี๋ยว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 
หมัดมาหมัดมา
เปิดเลยเปิดเลย
เอาชิบหาย
แดงเอาแดงเรื่องหมดก็ได้เปรียบเนี่ย
ตัวขวาตัวขวา
ไอ้ไม้เอาก่อนเลยนะ
สวย
ต่อบนบนบนต่อเลย
ขึ้นบนต่อระวัง
สู้เลยสู้เลยใจหน่อยใจหน่อยสู้เลยใจเลยใจเลยสู้เลย ใจหน่อยใจหน่อยการเล่นหน่อย
การเล่นหน่อย
โอ้ย
การเล่นหน่อย
ตัวขวา ตัวเดียวตัวเดียวคุยกัน
เดียวเข้าสองคนพอตัวเดียวเข้าสองคนพอ
คุยกันให้ดีคุยกันให้ดีคุยกัน
มันมีซ้าย
หลังมีหลังมีหลังมีนะระวังหลังระวังหลัง
ปล่อยไม้ต่อ
หมอบยังหมอบยังหมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว
มันมาแล้วมันมาซ้ายซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา เอาแม่งน่ะเล่นเนินน่ะไม้เล่นเนินเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สวยสวย
ไอ้ลูกชิ้นเองเอาดิลูกชิ้นสวยตายเปล่าตายเปล่า
แรงศพแรก
มีดเยอะจริง มีดเยอะจริงมีดเยอะจริง
ไปหลัง
ลงสองลงสาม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 
อันนี้ออกแล้ว
หลังหมดแล้ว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 
เก็บดิเก็บดิ
เก็บหมดแล้วหลังเก็บหมดแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หลังหมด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 
เหลือสองตัวสองตัวสองตัวสามตัว
ฝั่งนู้น
หลังนั่นหนูจะตายแล้วเล่นหลังนั่นหนูจะตายแล้ว
เก็บอย่ามึงเก็บอย่ามึงเก็บ
โนเข้าหลัง
สวย
ย้ำเทคโนเข้าหลัง
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ระวังเทคโนนะระวัง
เฮ้ยเทคโนกับเขาไม่ตีกันนะไม่ตี
ซ่อน
ไหนอ่ะไหนอ่ะเทคโนไหนอ่ะ
เพื่อเอาเท้าไม่ตีกันเฮ้ย
ไม่ตีเชี่ยอะไรไม่ยังล้มอยู่เลยเพื่อน
เราเห็นเลย
ตีกันเมื่อกี้ไอ้เชี่ยมันไม่ซ่อนไอ้สัตว์ มันซ่อนไอ้เชี่ย
เอาแม่งดิ
ด้วย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เปิดแม่งเอง
ตรงรถเราอ่ะตรงรถเราสามคนสามคนเอง มันจะตายแล้ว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 
กอกลุ่มกอกลุ่ม
กอบกลุ่ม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 
ปิดทะเลทรายเลย
กันกอบกลุ่มกัน
จ่อพวกมันก็จ่อ
มารวมตรงแถว airdrop ก่อนดิ
ไปทำไปทำไปทำไปกูทำไปตรงรถตัวนั้นไม่มีดตัวมีดหลุดตัวมีดหลุด
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
หลัง
หลังมีตัวหนึ่ง แดงตัวหนึ่งแดงตัวหนึ่ง
มาเห็นปะ
หลังตัวเดียวเอาแม่ง
บัสเราตรงรถบัสเรา ฟังดิฟังดิตรงรถบัสเราตรงรถบัสเราไปทำเป็นบ้าทำ
สองตัวนะพี่ชายสองตัวนะ
เยอะเยอะมากเยอะมากตรงนี้เทคโนอยู่ตรงนี้เทคโน
เดี๋ยวไปไหม
หลบกันมา
ทำ
สวย
เห็นปะเห็นปะตามผมมาตามผมมาเห็นปะเห็นปะ
หลังเห็นหลังเห็นหลังเห็น
ตองตองตอง
ตัวหนึ่งอยู่ไหน
หลังหินเอ็ดมินหลังหินเอ็ดมินตามมาตามมาเนี่ยเทคโนตรงนี้เต็มเลยตามผมมานะผมนำเอง
ไปกำลังไป
มาตรงรถบัสก่อนดิมาตรงรถบัสก่อน
เนี่ยตรงเลย เออกูเห็นแล้ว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 
เต็มเลยเต็มเลย
อย่างตึง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเพื่อนเปิดไปเปิดไปมันหนีมันหนี มันหนี
มาสามคนน่ะตรงเขาอ่ะตรงเขาอ่ะ หาเนินเขาเลยไหนปะ
อย่าคาบุกิอย่าคาบุกิถอย
สี่ห้าคนสี่ห้าคน
ลงก่อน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 
อย่าเพิ่งไปเล่นตามเขา
ไหวนั่นแหละกูไหวกูเก็บไปสี่เก็บไปสี่นั่นเองพอ
ฉันไม่เคยจะสนหรอกว่าไม่เคยได้ฉันชอบนอนก็นอนละเมอ
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
เอาเจอเอาเจอเอาเจอเราน้องไปไปไปให้หมดเลย
ขวามาตรงขวาตามมาตามมาตามเต็มมาตามเต็มมาตามผม
ไปให้หมดไปให้หมดเร็วไปให้หมดไปให้หมดเร็ว
ลุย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 
เรียกมันหน่อยเรียกหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันอะไรกันอ่ะมันเล่นอะไรกันอ่ะมัน
มันไม่ตีกันมันไม่ตีกันมันไม่ตีกัน
ไอ้เชี่ยไม่ถอด
มันไม่ตีกันมันไม่ตีกัน
ตรงนี้ตรงนี้
ขวาขวาฉีกพุ่ม
ขวาขวา
ตามมาหน่อยตัวเดียวตัวเดียวสองคนพอ
มีสองตัว
ตามมาหน่อย
เนี่ยผมบวกอยู่
กำลังตามไปกำลังตาม
ในพุ่มออกในพุ่มออกให้ไม้ให้ไม้ให้ไม้
โอเคโอเคเอาเลยไม้เอาเลยไม้
ตัดไม้กัน
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวมาหน่อย
สวย
ดิไม้ดิไม้เอาดิ
ชิ้นเก่งมากลูกชิ้นอย่าเข้ามั่ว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 
มีไอ้มันมีเสื้อเทาอีกเนี่ยเหรอที่มันอยู่ด้วยกันอ่ะ
ผมตามอยู่
ไอ้เท้าอยู่นี่เท้าอยู่นี่มันรวมกันไอ้เหี้ยมันไม่ตีกันเว้ย
ใครไม่ตีกัน
เท้ากับแดงเท้ากับแดงเท้ากับแดง
มีดอยู่กับผมมีดอยู่กับผม
1 hour later.
เก็บได้เลยไหมอ่ะ
เก็บได้เลยไหม
หมดแล้วนะ
เก็บเลย
โอ้ยดอมจะตายยาเก็บได้เลยไหม
ว่าเก็บเลยเพื่อน
เก็บเลยดอมเก็บดอมเก็บ
ดอมเก็บเลยดอม
เอาสักทีแม่งเอาสักที
ผม แล้วก็ปล่อยกว่านี้แล้วก็
เดี๋ยวเอาสักทีบอกเลย
ให้ดอมเก็บคนเดียว
นะพออัดคลิปไว้อยู่นะ
เดี๋ยวเอาสักทีบอกเลยเอาสักที
ไอ้หนุ่มพี่ตัวเปิดรู้สึกไงแล้วเอาเกิดแล้ว
ไม่เอาทุกไม่เอาลูน่าเลยนะ
เดี๋ยวเอาสักที
เนี่ยกำลังไปหาเนี่ยพี่
เดี๋ยวเอาสักที
แกเราจะได้
ลูน่าเลยนะ
ผมอัดคลิปไว้อยู่นะใครเก็บอะผมอัดคลิปไว้อยู่นะ
อัดไปเถอะน้องเขาไม่โกงหรอก
เกี่ยวอะไร
เออ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
กูเป็นประธานเลยครับ
ไปไว้เนี่ยน้อง
อัดไปเลยอัดไปเลย
ไปเลยอับไปเลยน้องอับ
ไม่เอาลูน่าเลยนะไม่เอาลูน่าเลยนะ
เหมือนรอบที่แล้วอ่ะเหมือนรอบที่แล้วอ่ะแม่งเก็บ
ไม่เอาลูน่าเลยนะ
เก็บ airdrop แล้วดิ
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับ
ไม่เอาลูน่าเลยนะ
เอาผีหลอกกูเนี่ยผีตัวเนี้ย
ดอมมีตัวกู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 มา
เอาใครได้อ่ะเพชรได้เหรอไอเพชรเก็บเหรอ